สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้เราก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวนะคะของพ่อเฮง สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะเป็นหลักๆงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่หลักหน่วยนะคะเราก็มาดูกันต่องวดนะคะ
ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางสูตรหวยลาว นะคะของพ่อเฮงสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เขาแต่หลักหน่วยนะคะ งวดนี้ชุดน้อยตัวนะคะมีแค่สี่ตัวนะคะเด่นหก หรือว่าเบิ้ลหกหกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมีแต่เบิ้ลหกหก อ่ะ แล้วก็อันนี้คือหลักนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ สูตรหลักๆของพ่อเฮงก็คือ แนวทางสูตรหวยลาวของพ่อเฮงก็จะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ที่ส่วนมากเขาหลักหน่วยดีนะคะของพ่อเฮงเนาะนะคะ แล้วก็งวดนี้ หลักหน่วยมีหนึ่งมีห้ามีหนึ่ง หลักสิบ เอาเลขสิบเบิ้ลคือมาจังสี่เนาะบัด มีหกมีศูนย์มีหก นะคะเด่นหก กับศูนย์นะคะหลักสิบนะคะหลักหน่วยเด่นห้าและหนึ่ง ของเซียนใหม่ บ่เข่ามาของเซียนใหม่กับบ่เข่านะคะท่านผู้ชม เราก็ดูเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะของเซียนก็ตามนะคะไม่ชอบดูแล้ว บ่เข่าตาเข้ากับพันนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้ว งวดนี้เลขหวยพ่อเฮงแปลกแปลกเลยท่านผู้ชมมีสี่ตัว ที่จริงชุดเต็มนี้จะมีอยู่ สี่สี่สิบหกตัวชุดเต็มนะคะ หกหนึ่ง นะคะหกห้า ศูนย์ หน่วยหนึ่ง และหน่วยห้า ศูนย์ห้านะคะ จับมาตัวนี้เลขที่จะเลขที่ชนกันก็มีหกหนึ่ง โอ้ชนกันหมดทุกตัวนะคะศูนย์หนึ่งหกห้านะคะคัดออกมาก็เหลือแค่สี่ตัวเด่นเน้นๆงวดนี้ของพ่อเฮง นะคะมีแค่สี่คู่เด่นนะคะ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้แหละนะคะของคน หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกห้า ศูนย์ห้านะคะ มาแปลเป็นของพ่อเฮงนี่เป็นหกหกก็เลยท่านผู้ชมหกหกกับห้าห้านะคะเพราะว่าหกมาสองครั้ง หกหกห้าห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะ เด่น เด่นหก และศูนย์ นี่นะคะของพ่อเฮงถ้าเกิดแปลออกมาได้ก็จะเป็นหกหก เนี่ยแปลจะเป็นหกหกห้าห้า นะคะ ห้าห้าแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะประมาณนี้เดี๋ยวลองแปลเบิ่งก่อนท่านผู้ชมเนาะห้าหนึ่ง อ่า เอาตามสูตรนี่ละท่านผู้ชมแม่นลองมาแปลเบิ่งเพราะว่าเลขตาเฮงมันจะเข้ามาประมาณนี้เนาะนะคะ อ่าก็ อ่าสี่ตัวนะคะงวดนี้สี่ตัวเด่นเน้นๆนะคะส่วนของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ก็จะมีเด่นแปดนะคะเด่นแปด เด่นแปดรอง รองหก แปด แปดห้า แปดเก้า แปดห้าแปดเก้าหกแปดและหกหก แต่ว่าเซียนให้ไปกลับหกแปดแปดหกนะคะตัวนี้ไปกลับแปดหก หกแปดแปดหกมาดีดีนะคะคุณผู้ชมอ่ะก็ เป็นมึงเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะคุณผู้ชมว่า เลขสูตรของแต่ละเซียนนะคะ มันให้แนวทางมานี่ บางครั้งก็เข้า หลุดนะคะคุณผู้ชม ตัวกันมีสองตัวนะคะกันเด่น สามตัวเซียนใหม่ให้มาแปดหกหกนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะของเซียนใหม่กับพิจารณาเบิ่งนะคะก็ตามที่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยของของทุกเซียนนะคะเซียนใหม่เซียนพญเฮงแล้วก็สูตรหวยลาว แล้วก็ของเซียนใบนะคะแล้วก็ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะ